อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่องนี่นะฮะเรื่องไม่ลับที่คุณครูอยากสอนนะครับ ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ใหม่ของทางพี่ Zenshu นั่นเองนะครับอ่ะก็ก่อนจะไปรีวิวพอดีว่าเห็นคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ารีวิวเรื่อง Witch Watch ให้หน่อยครับพี่อ่ะก็เอาเป็นว่าได้ครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวหลังจากรีวิวไอ้เรื่องของ Zenshu ให้ครบก่อนนะครับเนาะก็ตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับอ่ะก็จะเป็นลิขสิทธิ์ใหม่ของทางอ่าลักพิมพ์อย่างนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นแนวนี้ด้วยที่เอามาจากหัวข้อโชเนนจัมป์นะครับชูเอชานี่นานๆทีเราจะได้เห็นลักพิมพ์เขาเอามาขายนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่กับพี่สยามอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า ยังไงอะลิขสิทธิ์ใหม่ของลักพิมพ์เนี่ยหาแทบไม่ได้เลยนะครับไอ้บ้านด้ายแดงกับไอ้เธอปากฉีกอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับโอ้โหหายากจริงก็คงต้องรอ reprint แล้วล่ะเพราะว่าหน้างานก็หมดออนไลน์ก็ไม่ขาย ไม่รู้จะไปหาตรงส่วนไหนของโลกแล้วล่ะจริงๆนะครับก็รอ reprint อย่างเดียวนะฮะอ่ะมาก็ตามนี้นะครับสำหรับเรื่องไม่ลับที่คุณครูอยากสอน ผมเคย preview คร่าวๆไปในคลิปของงานหนังสือ Zenshu ไปแล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นเนื้อหาภายในกันหมดแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะก็ตามนี้ดูที่หน้าปกอีกรอบหนึ่งนะครับผมปึ๊บอ่าตรงนี้สันปกปึ๊บด้านหลังก็เรื่องย่อประมาณนี้นะครับ เนื้อเรื่องมันก็จะออกแนวแบบเกาๆหน่อยนะครับ ตามที่ทุกคนน่าจะเข้าใจนั่นแหละ เพราะว่าเรื่องนี้ก็คงจะไม่ใช่เป็น love comedy อะไรแบบนั้นหรอกนะฮะเพราะว่า ดูจากลักษณะเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่เหมือนจะมีพระเอกเลยนะครับ คือไม่รู้ว่ามีพระเอกหรือเปล่าแต่ผมอ่านไปอ่านมามันไม่เหมือนไม่มีเลยนะครับเนาะส่วนมากก็คุณครูเนี่ยแหละที่เป็นตัวเอกของเรื่องนะครับดำเนินเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้เนาะอ่าก็มาดูเนื้อหาด้านในครับผม อันนี้ก็จะเป็นบทความของนักวาดนะครับ Condom Sommelier เอ ไอ คืออะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับแล้วก็จะเป็นโปรไฟล์นะฮะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคุณครูที่กำลังสวมชุดว่ายน้ำแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็การ์ตูนแก๊กอีกเช่นเคยนะครับกำลังถือถุงยางนะฮะก็พอจะเข้าใจนะเพราะว่าเป็นออกแนวแบบเพศศึกษาหน่อยอะไรแบบนี้นะครับอ่าเรื่องราวผมอาจจะไม่ได้เล่าตามเนื้อเรื่องของตรงนี้นะ แต่ผมจะเล่าตามความเข้าใจของผมก็คือโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่มีคุณครูแบบคอยสอนเพศศึกษาให้อะไรแบบนี้ครูห้องพยาบาลเออแล้วด้วยความที่ส่วนตัวคุณครูท่านเนี้ยเขาเคยผ่านประสบการณ์โชกโชนทางด้านทางเพศอะไรมาก่อนแบบเนี้ยไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่น อาจจะเคยผ่านมากประสบการณ์กับผู้ชายมาเยอะแยะแล้วอะไรแบบนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังให้กับนักเรียนนะครับเนาะมันก็เป็นแนวเพศศึกษาที่แบบมีการจำลองในการทำให้แบบตัวเองมีอารมณ์ทางเพศอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชายทั้งหญิงนะฮะเปิดมาก็เจ้าอสุจินี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับสร้างจากอัณฑะนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะเพราะว่ามันก็ มองอีกในหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพศศึกษานะครับทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์นะครับผม <laughs> อะไรแบบนี้นะครับก็อ่านได้เพลินๆนะครับ service ดีมีสาระนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ service แบบโรแมนติกอะไรพวกนี้แต่มันมีสาระให้ไปในตัวด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าเรื่องนี้มันถูกทำเป็นโดจงโดจินมาก่อนหรือเปล่านะแต่ดูจากงานลายเส้นเนี่ยมันเหมือนเป็นโดจินมาก่อนเลยยังไงไม่รู้อ่ะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะ นะครับก็ถ้าใครรู้ก็วาร์ปมาได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็วาร์ปเก่งเหลือเกินนะครับผมก็คือเซ็กไงจ้าอะไรอย่างงี้อ่ะลืมให้ดูนะฮะนี่นะฮะ นี่คุณครูยูอิจังเพศสัมพันธ์คืออะไรเหรอจ๊ะอะไรแบบนี้นะครับก็คือเซ็กไงจ๊ะก็ตอบนักเรียนไปแบบตรงๆนะฮะอ่านี่นะเนี่ยตอนแรกผมก็เข้าใจนะว่าคนนี้น่าจะเป็นพระเอกนะแต่พอผมอ่านยันตอนจบอ่ะก็ไม่เห็นมีท่าทีว่าจะเป็นพระเอกของเรื่องเลยนะครับหนุ่มแว่นคนนี้ก็เลยยังไม่แน่ใจว่า ว่าใช่พระเอกจริงๆหรือเปล่านะครับก็จะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องเล่าไปก่อนนะฮะว่าเรื่องอื้อฉาวของคุณครูห้องพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเธอมาเรียกคนอื่นว่าล้านมันไม่ดินนะอะไรแบบนี้นะฮะนั่นแหละคุณครูเราเรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> ผ่านผ่านชายมามากมายอะไรแบบนี้นะฮะก็มาคอยสอนบ่งชี้นักเรียนนะครับพอเรื่องผมก็จะเล่าประมาณนี้แล้วกันนะครับนั่นแหละตามนั้นนะฮะก็จะมีการจูบการจับการลูบคล้ำอะไรแบบนี้นะฮะมันก็เป็นการ์ตูนนะเนาะในชีวิตจริงคงไม่มีใครบ้าไปจับนมคนอื่นหรอกนะฮะนี่ก็จะมี service ใต้กระโปรงแบบนี้นะครับมุมกล้องดีงามใช้ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูฉาก service ที่อาจจะทำให้ช่องผมบินอีกรอบก็ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเพื่อคุณผู้ชมเลยนะครับให้ดูกันแบบสดๆไปเลยนะฮะอ่ะก็จะเป็นการคุยกันเรื่องระหว่างทำยังไงให้มันมีอารมณ์ทางเพศให้มันมีการเสียวอะไรแบบนี้นะครับคุณครูก็เริ่มลุกแล้วเริ่มสอนตำราเรียนให้กับลูกศิษย์ตัวเองนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในการ petting นะจ๊ะอะไรแบบนี้นะครับเป็นการเรียนการสอนอะไรแบบนี้นะครับเปิดมาปุ๊บหน้าต่อไปก็โอ้โห แม่งเลยนะครับก็เนี่ยแหละไม่เซ็นนะครับไม่เซ็นนี่เห็นไหมทุกคนดูดีๆเพ่งดีๆผมจะไม่ชี้เยอะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับมีการลูบลงลูบไล้อะไรกันนะครับตามปกติแล้วก็หน้าต่อมาก็กลับเป็นไงบ้างจ๊ะคุณครูรู้สึกดีไหมจ๊ะอ่ะก็ให้ดูให้เห็นแล้วนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับการ service ที่แฝงสาระไปในตัวก็จะเป็นแบบนั้นนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็จะได้เห็นกันจะๆนะครับการ service เรื่องนี้ก็ไม่มีการลบจุกหรือว่าเซ็นเซอร์แต่อย่างใดนะครับก็ถือว่าทำให้คนอ่านอย่างเราเนี่ยแบบฮึกเหิมนะครับปึงปังเลยอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> อารมณ์ดีนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะก็คะแนนความสนุกของเรื่องนี้ผมให้แปดเต็มสิบอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่ามันอ่านได้เพลินๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็แฝงสาระทางเพศไปในตัวด้วยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งบางอย่างที่ผมอาจจะไม่รู้เนี่ยมารู้ในเรื่องนี้ก็มีนะครับก็เป็นว่าโหใช้ได้ใช้ได้เรื่องนี้เด็ดดวงมากนะครับอ่ะสำหรับงานภาพเรื่องนี้ผมก็ให้สิบเต็มสิบนะครับเพราะว่ามุมกล้องลายเส้นอะไรทำดีนะครับรวมไปถึงไอ้พวกฉากสีนงสีหน้าอะไรแบบนี้ก็มีอารมณ์ร่วมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ฉากตื่นตรงตื่นตัวหรือว่าพวกฉากเบิ่มเบิ่มคือลือ ใช้ได้นะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเรื่องไม่ลับที่คุณครูอยากสอนนะครับอ่ะก็เจอกันรีวิวหน้านะครับที่จะเป็นเรื่องไซอิ๋วสยิวกิ้วนะครับอ่ะเรื่องนี้เนาะ อ่าตามนี้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม